ปัญหาคุณไกรสุเมธสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมจากร้อยเอ็ดครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงคุณไกรสุเมธ
พอดีผมเช่าซื้อรถครับตัวนี้
เออ
ผมผ่อนมาได้39งวดก็เหลืออยู่ประมาณ
39
เหลืออยู่นิดเดียวครับ
นิดเดียว
ครับเหลืออยู่ประมาณก็ประมาณ20งวดประมาณนี้ครับทีนี้ทางไฟแนนซ์เขาบอกว่าให้ผมนำเงินจำนวน300,000ซึ่งเป็นค่าหาจ่าย300,000ปั๊บรถก็จะหมดงวดพอดี
อืม อืม
ผมก็เขาจะนัดให้ผมมีขึ้นศาลในวันที่10มีนาวันที่10มีนาครับ
เดี๋ยวมีการฟ้องใช่ไหม
อ่ะ ครับผม
แสดงว่าเราผิดนัดชำระหนี้เขาก็เลยฟ้อง
ถูกครับ
ครับถูกต้องครับ
เออแล้วเขาบอกว่าถ้าจ่าย300,000จบใช่ไหม
ครับครับถูกต้องครับ
นัดขึ้นศาลกันเมื่อไหร่หรือไปขึ้นมาแล้ว
ทีนี้ผม วันที่10มีนาครับ10มีนาครับ10มีนาที่จะถึง
10 มีนา
ครับ
อ่า ทีนี้อยากถามว่าอะไรเอ่ย
ทีนี้ผมคือมันไม่มีเงิน300,000ผมก็คุยกับทางไฟแนนซ์เขาบอกไม่ยอมเขาบอกไม่ยอมคุณต้องนำเงิน300,000มาวางเลยถ้างั้นไม่ได้ผมว่าเอ๊ะ
อืม อืม อ้าวแล้ว
คือเราไม่มีตัวเลือกเลย
เดี๋ยวผมจะให้ทางวิทยากรตอบรถได้โดนยึดไปไหม
ยังไม่ได้ยึดครับยังไม่ยึดรถ
ยังไม่ได้ยึดรถยังอยู่กับคุณนะ
ครับผมครับ
แล้วเขาฟ้องอ้าว 300,000จบเลยอ้าวผมมีอะไรต่อรองเขาได้ไหม
ครับ
โอเคครับประเด็นแรกเลยนะครับรถแสดงว่าถ้าผมเดาเหตุการณ์นะครับคุณยังใช้รถอยู่นะครับคุณยัง
อืม อืม
ครับผมถูกต้องครับ
ใช้รถอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วขณะเดียวกันก็มีการค้างชำระมากกว่า6เดือนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าการที่มากกว่า6เดือนเนี่ยเขาจะมีใช้สิทธิ์ฟ้องปกติถ้า2เดือน3เดือนไม่มีไฟแนนซ์ไหนฟ้องครับต้อง6 เดือน
อืม อืม
ครับ
ขึ้นไปถึงจะฟ้องนะครับเมื่อฟ้องเนี่ยครับคำขอไทยฟ้องจะฟ้องให้คุณส่งมอบรถคืน
อืมอืมอืม อืม
หากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคา
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็ค่าเสียหายนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ต้องแล้วแต่ที่ไฟแนนซ์เขากำหนดนะครับ
อืม อืม
สิ่งที่ตามต่อมาคือตอนนี้คุณมีทางเลือกอะไรบ้างอันแรกเลยนะครับ
ครับ
คุณต้องไปศาล
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
แล้วคุณเบื้องต้นผมแนะนำว่าคุณควรจะคุยกับทางกลุ่มไฟแนนซ์ก่อนนะครับทางผู้ประกอบการว่าจะขอลดหนี้กันได้ไหมขอปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องถูกฟ้องนะครับเช่นบอกว่า
อ่า อ่า
ครับ
ไอ้ที่มันเหลือ20งวดเนี่ยคุณมีความสามารถชำระหนี้ไม่ถึงคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับขอผ่อนขยับไปสัก24เดือนได้ไหมอะไรพวกนี้นะคร
อืมั
บ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำสัญญาปรับโครงสร้างกันใหม่
อืม
ลองคุยดูนะครับ
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ต้องถามต่อว่าไอ้ 300,000 บาทตรงนี้นะครับ รถคุณใช้มานานแล้วหรือยังนะครับถ้ามันไม่ไหวนะครับคุณก็ คืนรถเข้าไป
อืม
สมมุตินะครับถ้าคุณไม่ไหวจริงๆนะครับต้องลองอีกทีนึงก็ไม่อยากให้คุณต้องโหนนะครับเพราะ
ครับ ครับ
อืม
บางทีชื่อมันก็บอกแล้วนะครับลดนะครับมันไม่เพิ่ม
เออเออเออยิ่งใช้ยิ่งลดลง
นะครับพอซื้อมายิ่งใช้มันยิ่งลดลงลดลง
ครับ
อ่า
เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ยิ่งลดถ้าคุณบอกว่า29งวดเพราะครั้งเนี่ยผมเดาว่าคงไม่ต่ำกว่า3ปีนะครับรถคันนี้
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ถ้าคุณซื้อรถเก่ามาด้วยคุณก็รู้ว่าคุณก็ซ่อมเช้าซ่อมเย็นนะครับมันจะไม่คุ้มกัน
อืม
นะครับคืนรถเข้าไปสมมุติไม่ไหวจริงๆนะครับนั่นคือทางออกที่1ปรับโครงสร้างหนี้อันที่2คืนรถไปนะครับ
อืม
ผมมี2 ทางนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าสมมุติรถคันนี้คุณขายได้
ครับผม
อืม
สัก 500,000 มันก็คงปิดหนี้ได้นะครับแต่
ครับ
อืม
ถ้าเกิดมัน ไม่พอนะครับก็ต้องคุยกันดูอีกทีครับ นะครับ
ครับ
แนะนำสองทางครับ
ครับผม คือทางไฟแนนซ์นี่เขาไม่มีให้ตัวเลือกให้เลือกเลยใช่ไหมครับว่าเราต้องเอาเงิน300,000ไปให้
ไม่คือตอนนี้รถยังอยู่กับคุณอยู่คุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะคืนไปเพื่อไปตัดยอดหน่อย
ไม่ครับ รถยังอยู่ที่เราครับคุณต้องเลือกหรือเปล่าถูกต้องครับ ครับ
เออ
อืม
คือคุณมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าตอนนี้นะครับเพราะเขาจะฟ้องคุณนะครับ
อืม
ถ้าสมมุติเขาฟ้องเนี่ยคุณก็อาจจะเอารถไปที่ศาลเลยก็ได้นะครับวันที่นำสืบนะครับคุณก็บอกว่าเพราะเขาฟ้องคำขอท้ายฟ้องคือหนึ่งให้คุณส่งมอบรถคืนถูกไหมครับหาก
อ่า
ครับผม
คืนไม่ได้ใช้ราคา
อ่า
คุณก็เลือกส่งมอบรถคืน
อืมอืม
นะครับส่งมอบรถคืน
อืม
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับคำขอท้ายฟ้องในที่เขาฟ้องมานะครับตอนท้ายจะบอกว่าให้คุณส่งมอบรถคืนหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาสมมุติ 200,000 บาท
อืม
นะครับค่าเสียหายอีก100,000สมมุตินะครับคุณก็เลือกส่งมอบรถคืนไป
อืม อืม
นะครับ 200,000 มันก็จะหายไปเหลือแค่100,000 นะครับตรงนั้นนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ารถที่คุณขายเนี่ยนะครับหลังจากที่ส่งไปแล้วเนี่ยรถมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืมอืมอืม อืม
เขาอาจจะฟ้องคุณบอกว่าให้คืนรถหากคืนไม่ได้ใช้ราคา 200,000 แต่ปรากฏว่าคุณขายรถไปได้เนี่ยครับหรือรถสภาพมันทรุดโทรมขายไปได้เพียง100,000
ครับ
อันนั้นคุณอาจต้องรับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผม
ทางที่ดีที่สุดผมแนะนำว่าปรับโครงสร้างหนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
ครับ
ครับ
นะครับหนึ่งคุณยังใช้รถอยู่นะครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วคุณก็ลดภาระในการผ่อน
อ่ะเราคุยกันวันที่10เนี่ยได้ไหม
นะครับ ควรจะคุยกันก่อนครับเพื่อที่ให้เขาถอนฟ้อง
บนชั้นศาล อ๋ออ่า
นะครับมิฉะนั้นนะคุณต้องไปทำยอมที่ศาล
อ่าอ่า
ซึ่งทำยอมที่ศาลนะส่วนมากนะเราก็มักจะต้องเจ็บตัวทำยอมที่ศาลเช่นบอกว่า
<laughs> เออ
จะขอผ่อนชำระเดือนละ 5,000 นะครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นให้เสร็จสิ้นภายใน2ปีสมมุตินะครับผิดนัดงวดหนึ่งงวดใดถึงก็ผิดนัดให้บังคับคดีได้
อืม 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 อืมอืม
ซึ่งอันนั้นนะคุณจะลำบากนะเพราะคุณไป
อืมอืม
ครับ
ทำยอมที่ศาลแล้ว
ครับ
มันเหมือนกับสร้างสภาพบังคับให้ตัวเอง
ครับ
อ่าอ้าว
ควรจะไปคุยกับไฟแนนซ์ครับขอปรับโครงสร้างหนี้
นะ ทำตามที่บอกนะเพราะตอนนี้เราผิดนัดมันก็หาช่องทางได้ยากอยู่พอสมควรแต่มันก็ยังมีช่องตามที่วิทยากรแนะนำขอบพระคุณครับคุณไกรสุเมธสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณ